ความจริงเราสองคนตั้งใจอยากจะใส่ชุดแบบว่าพื้นเมืองมานะครับ แต่พอดีเตรียมไม่ทันก็เลยใส่ชุดนอนมาแทนแล้วกันนะฮะ
นี่ชุดนอนนะนะ
ชุดนอน
ชุดนอนโอ้โห
เต็มยศไปหน่อยอ่ะวันนี้เรามีอุปกรณ์มานะครับ
เดี๋ยวก่อน ตอนต้องนั่งด้านนี้กีตาร์
แล้วใครจะถือไมค์ให้เราร้องล่ะ
เพลงนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ
วันนี้เราก็มีเพลงคำเมืองนะครับบรรยากาศเมืองเหนือมาฝากนะครับเล่นเพลงคำเมืองไปนั่งดูแพนด้าไปนะฮะไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่นะครับวันนี้เรามาดูกันที่พารากอน
เพลงเพลงที่น่าจะเหมาะกับ หลายๆคนที่นี่นะครับลองฟังดู
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ ชั้นบนได้ยินไหมครับ ถ้าชั้นบนได้ยินขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ ชั้นล่างได้ยินไหมครับ ยังยังยังไม่ได้บอกให้ขอเสียงเลยนะฮะใจเย็นไหมครับ อ่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่เราเตรียมมา เมื่อสักครู่นะครับเมื่อกี้เองนะครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา เจอกันมาสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนกัน หากเป็นพี่สาวบ่ได้เอามาเป็นแฟนปีก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาว ครับ ตอนนี้ผม happy แล้วครับ จะ happy บ่มีนา บ่อยากเป็นน้องชายละละ บ่อยากเป็นน้องชายละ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  ลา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  ลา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  ลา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  ลาลา
ขอบคุณครับสั้นได้ใจความนะครับ
ครั้งหนึ่งนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยสักครั้งหนึ่งให้กับคุณ Nat คุณต้นขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ไปพักผ่อนก่อนแป๊บเดียวนะคะเพราะว่าในโอกาสนี้นะคะเราอยากจะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะได้ขึ้นมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะบนเวทีแห่งนี้ค่ะเรียนเชิญอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณจุฑาภรณ์ เรืองรณาสารองผู้ว่าด้านการสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ รวมถึงขอเรียนเชิญคุณมยุรีชัยพรหมประสิทธิ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายส่งเสริมการตลาดสยามพารากอนนะคะ